คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะเราจะได้คุยกับแขกรับเชิญที่ทั้งหล่อแล้วก็เก่งด้วยนะคะ จะบอกว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมากๆในช่วงนี้เลยนะคะ ขอต้อนรับเจ้าของแบรนด์ บีลีฟ ไลโปโซมอล วิตามินซี พลัสคุณบี้ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณ
ะ
ับสวัสดี
บี
อุ้ยเจริญหูเจริญ
ครับ
อื
ตา
มไม่ไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียวเขาประสบความสำเร็จในการเนี่ยทำธุรกิจด้วย
นี่ ใช่ ถูกต้องคนรีวิวเยอะมากๆต้องดูจุดเริ่มต้นก่อน
อืม
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาอะไรไหมคะ
ก่อนหน้านี้นะก็คือแบบบี้นะครับเป็นคนที่ชอบหาอาหารเสริมเนี่ยทานเองเพราะว่าเราเนี่ยชอบหาข้อมูล
ค่ะ
เป็นคนชอบหาข้อมูลมากครับว่าทานอาหารเสริมตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรมีปัญหาตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรแล้วก็จะไป
ค่ะ อืม
search หาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อมาทานเองก่อน
อืม
พอเราซื้อมาทานเองสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ ตัวไหนที่มันแบบโอ้ทานแล้วไม่รู้สึกอะไร แล้วก็เก็บเก็บเก็บไว้
เก็บข้อมูลเอาไว้เรื่อย
แต่ถ้าเกิดตัวไหนทานแล้วดีเราจะบอกต่อเพื่อนเพื่อนเราเลยครับว่า
ๆค่ะ
ตัวนี้กินแล้วดีก็จะบอกต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืม
เพื่อนๆเริ่มบอกต่อกันครับว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดอยากกินตัวเนี้ยมีปัญหาเรื่องนี้อยากกินตัวไหนกลายเป็นเราเป็นกูรูไปแล้ว
กูรูด้านการดูแลตัวเอง
ใช่ กลายเป็นกูรูไปเลยครับทีนี้พอกลายเป็นกูรูเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราเนี่ยครับเราก็บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยครับอาหารเสริมส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดแบบว่ามันจะดีเนี่ยมันก็คือต้องนำเข้ามา
ค่ะ
หรือไม่งั้นสารสกัดมันก็ต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศด้วย
ต้นทุนก็จะสูงอะเนาะแต่มันจะได้ผล
ใช่ครับ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาก็ถามกันมาเยอะมากครับพี่ชมพู่ว่า เอ๊ะ แล้วแบบในไทยมันไม่มีหรอ
อืม
หรือว่าถ้าเกิดอาหารเสริมตัวนี้เป็นยังไงที่ถามมากที่สุดครับคือวิตามินซี
อ
เพราะว่ามันเป็นวิตามินตัวแรกเลยที่คนนึกถึงจะกินอะไรก็กินวิตามินซีก่อน
ืม ค่ะ
ครับบี้หาข้อมูลเพิ่มเติมส่วนใหญ่นะครับตัววิตามินซีที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวนำเข้าครับก็เลยมา
อืม
อืม
เป็นไลโปโซมอนตัวนี้เลยครับ
ค่ะ โอ้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำแบรนด์ของตัวเองเนาะ
อืม ค่ะ
อืม
อืมวิตามินซีนี่คือมิว่าทุกคนต้องกินนะ กินกันเป็นประจำเป็นวิตามินซีแบบพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องกินน่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะคือมันควรจะต้องมีอะไรเสริมร่างกายอ่ะ
ใช่แต่ก็มีทั่วไปตามท้องตลาดที่เราได้ยินกันบ่อยๆ
ใช่ไหม
ตัวนี้จุดเด่นที่เรารู้สึกภูมิใจคืออะไร
อื ม
ตัวนี้เลยนะครับไลโปโซมอนเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่เลยครับนวัตกรรมตัวใหม่เลยนะครับที่เป็นฟอร์มใหม่ล่าสุดเลยที่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศเมื่อก่อนในประเทศไทยไม่มีนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าตัวนี้ดูดซึมได้ดีมากๆนะครับ
อื ม
ถ้าเกิดเราจะรู้อยู่แล้วว่าบางคนเนี่ยเข้าคลินิกต้องไปฉีดต้องไปอะไรเงี้ยตัวนี้ใกล้เคียงเลย
ว้าว
ครับเป็นตัวใหม่เลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับแบรนด์
นี่
บีลีฟ Natural เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยเลยครับที่ได้ตัวนี้ผ่านนะครับจดผ่านอย.ถูกต้องขึ้นทะเบียนถูกต้องเลย
โอ้ไว้ใจได้เลยเนาะโรงงานมาตรฐานนะคะส่วนประกอบมีอะไรบ้างหลักๆอะคะ
ครับ ไว้ใจได้เลยครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับในหนึ่งเม็ดนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะครับเป็นวิตามินซีไลโปโซมอนเนี่ยห้าร้อย มิลลิกรัม
ค่ะ
ส่วนอีกหกร้อย มิลลิกรัมช่วยเรื่องผิวโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นพวกสารสกัด acerola cherry หรือว่าส้มเลือดตัวไหนช่วยเรื่องผิวเราใส่มาจัดเต็มเลยครับ
อุ้ยส้มสีเลือดนี่มาแรงเหมือนกันนะตอนนี้นะ
ใช่ครับตัวนี้
นั่นน่ะสิคะแล้ววิธีการกินเทคนิคการกินให้ได้ผลดี
โอ้
ตัวนี้เทคนิคการกินนะครับแนะนำปกติเราจะทานหนึ่งเม็ดถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดแนะนำตัวนี้นะครับก็คือทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
อืม อ
ครับแนะนำวิตามินซีทุกตัวนะครับแนะนำก็คือทานหลังอาหารครับหรือพร้อมกับมื้ออาหารจะดีที่สุดเพราะว่ามันวิตามินซีทั่วไปนะครับจะมีโอกาสระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารได้เยอะครับแต่ไลโป
ื ม
อืม
อืม
โซมอลเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ
อ๋
อ่า
มันแก้จุดนี้ด้วย
อ
ค่ะแล้วหลังจากที่คุณบี้ทานแล้วรู้สึกไงบ้างกว่าจะมาแบบหล่อจะกดตาพวกเราขนาดนี้
อ๋อ
ผลลัพธ์ที่ได้อะ
ผลลัพธ์ที่ได้แนะนำเลยนะครับก็คือว่าวิตามินซีเนี่ยนะครับมาช่วยสองเรื่องเลยนะครับก็คือหนึ่งนะครับก็คือเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็เป็นเรื่องของความงามด้วย
ค่ะ อื
ครับเพราะว่าวิตามินซีอ่าวิตามินตัวอื่นๆเนี่ยครับส่วนใหญ่นะครับก็จะช่วยเรื่องไม่ความงามไปเลยก็เหลือเป็นสุขภาพใช่ไหมครับแต่ส่วนใหญ่ของวิตามินซีเนี่ยช่วยสองเรื่องเลยในตัวเดียว
ม ค่ะ
อ๋
ครับ
โอ้โห และสารสกัดนำเข้าแบบนี้ได้มาตรฐานผ่านอย.แล้วอย่างนี้แพงไหมล่ะคะคุณบี้
อ
ไม่แพงเลยครับบอกตามตรงนะครับว่าตัวนี้นะครับที่ไม่แพงเพราะเรานะครับพี่สาวเป็นเจ้าของโรงงานเลย
อื
อ้าว ก็ได้ โอ้โห คุมต้นทุนได้
ม
ใช่ต้องไปคุยบี้บี้คุยกับพี่สาวตามตรงเลยว่าพี่ครับถ้าเกิดอยากได้ตัวนี้เนี่ยราคาแบบนี้แล้วสารสกัดต้องนำเข้าจริงมีใบนำเข้ามาให้ดูเลย
อืม
ครับมีใบนำเข้ามาให้ดูเลยว่าสารสกัดตัวนี้จริงๆใช่ไหมครับพี่สาวบอกว่างั้นก็ต้องสต็อกสารสกัดตัวนี้เอง
อ๋อ
ออกเข้าใจแล้วสมมติว่าต้องถ้าสต็อกเองแล้วรอมลงทุนจำนวนมากๆ
อืม
แล้วผลิตครั้งหนึ่งแบบว่าแสนกระปุกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
อันนี้เข้าใจมาตรฐานโรงงานเหมือนกันก็จะได้ราคาที่ถูก แต่เราก็จะต้องแบกต้นทุนเอาไว้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นวันนี้ขอราคาพิเศษเพราะว่าสนใจมากเลยค่ะ
ได้เลยครับราคาพิเศษวันนี้นะครับปกติซื้อหนึ่งกระปุกแบบนี้นะครับหนึ่งกระปุกเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบแคปซูลนะครับในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่ว่าวันนี้พิเศษให้เฉพาะ ZAAB TODAY เท่านั้นเลยนะครับสามร้อยบาท
ค่ะ ฮะ
สามร้อยบาท
กระปุกหนึ่งสามร้อย
ใช่ยังไม่พอครับเฉพาะ ZAAB TODAY เท่านั้นแถมอีกหนึ่งกระปุกสองกระปุกไปเลยครับสามร้อยบาท
ค่ะ โอ้โหคุ้ม
ตกเม็ดละเจ็ดบาท
คุ้มมาก
ครับคุ้มมากนะครับใครที่สนใจนะครับโทรได้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปดนะครับหรือว่า add ไลน์ไปที่ แอท วิทซี หนึ่ง นะครับ วี ไอ ที ซี แล้วก็หมายเลขหนึ่งหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
อ
นี่เออเอามาแนะนำคุณผู้ชมเอาสังคมเหรอคะคุณบี้
ื ม
<laughs> กำลงกำไรไม่เอาเลยใช่ไหมคะ
กำไรเนี่ยน้อยมากบอกตามตรงนะครับแต่บี้มั่นใจว่าถ้าเกิดสินค้าดีทุกคนก็จะบอกต่อเหมือนตอนที่บี้แนะนำให้เพื่อนทาน
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนบอกต่อบอกต่อกันกำไรของบี้คือการที่คนบอกต่อแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำครับ
แต่อยากให้กำหนดสายหน่อยได้ไหมคะเพราะเดี๋ยวจะขาดทุนเยอะแยะมากมายให้กี่สายบอกก่อนราคานี้
ให้แค่ห้าร้อยสายครับ
ห้าร้อยเลยเหรออุ้ยถือว่าเยอะนะใจป้ำมากเลย
อ๋อ ใช่ ๆ ๆ ๆ
ว้าว
เพราะว่าตัวนี้ออกเยอะมากราคาถูกมากนะครับออกเยอะมาก
อื
ค่ะแต่เชื่อสี่ห้าร้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บเต็มเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดอะย้ำโปรแล้วก็ราคาอีกทีนึง
ม แป๊บเดียว
ย้ำโปรอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับ
ค่ะ
ZAAB TODAY วันนี้นะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้รับสองกระปุกแบบนี้เลยนะครับในราคาเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นได้ทั้งหมดสี่สิบแคปซูลนะครับแล้วก็โปรใหญ่ซื้อสี่แถมสี่นะครับในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับโทรได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปดนะครับย้ำอีกโปรอีกหนึ่งครั้งนะครับซื้อสี่แถมสี่ได้ไปรับทั้งหมดนะครับแปดกระปุกนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ
อุ้ยโปรใหญ่นี่คุ้มมากพี่มิว
โอ้โฮโปรใหญ่คุ้มใช่ๆ คุ้มเลย
เอาไหมอะ
โปรใหญ่เหลือ
โปรใหญ่อะ
เอาไหมอะ
เม็ดละ หก บาท
ปกติถ้าโปรใหญ่นะแปดกระปุกนะคุณต้องจ่าย
อ๋อ
สองพันสามร้อยหกสิบ บาท ถ้าไปซื้อข้างนอกนะ แต่วันนี้สี่แถมสี่เท่ากับแปดกระปุกคุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อุ๊ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แปด กระปุกเรากินได้นานแค่ไหนอะน้องบี้
แปดกระปุก
โอ้โฮนานเลยนะ
คือจริงๆหนึ่งแถมหนึ่งนี่ก็เดือนกว่าแล้วนะครับ
โอ้โฮ
ค่ะ
คุ้มมากเลยอะ
แปดกระปุกนี้ต้อง สี่ห้า เดือน
โอ้โฮ
ตายละ เหลือเออเม็ดละประมาณหกบาท
ใช่
คุ้มมากๆวันนี้ไม่โทรไม่รู้จะว่ายังไงใครอยากดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของผิวนะ
คุ้มมาก
อยากให้ลองจริงๆ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่มีเรื่องของการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศเลยครับตอนนี้
ค่ะ อืมเอาส่งฟรีอีก
อืมส่งฟร
ใช่ครับส่งฟรีทั่ว
โอ้
ี
ประเทศเลย
โห
นะคะ
อ่ะถ้าถ้าไลน์ add มานะคะ ส่งแค่แค่ส่งชื่อเนาะแล้วก็แจ้งโปรนะ โปร ZAAB TODAY วันนี้นะคะ เอาโปรใหญ่หรือโปรเล็กบอกได้เลยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินไป เออไม่มีไหมเก็บเงินไปทางมีแล้วก็
มีครับ
มีเก็บเงินปลายทาง
ส่งฟรีด้วยโอ้คุ้มมากๆ
add เข้าไปได้เลยครับ
อืม
แอดวิทซีหนึ่งนะครับพอ add เข้าไปแล้วปุ๊บให้แจ้งเลยว่ามาจากรายการ ZAAB TODAY รับเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งหรือโปรสี่แถมสี่นะครับก็จะได้โปรนี้พิเศษเมื่อกี้ให้ไปแค่ห้าร้อยชุดเท่านั้น
อื
นะคะห้า
ครับ
ม
ร้อยนี่คือเดี๋ยวหมดแล้วนะคุณผู้ชมขาต้องบอกว่ายอดขายเป็นยังไงบ้างประทับใจ
เยอะมาก ยอดขายเยอะมากครับ จริงๆ Believe เนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งที่ดังอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้เป็นน้องใหม่
ค่ะ อ๋อ
นะครับน้องใหม่ตัวนี้เลยยอดขายปังเหมือนกันครับตัวนี้นี่ครับนี่เลย
ค่ะ
อืม อย่างที่บอกว่าเราเน้นให้คนได้ลองก่อน
นี่
แล้วพอลองแล้วติดใจแล้วได้ผลจริง ๆ ก็จะซื้อต่อแล้วก็บอกต่อ ๆ กัน ยอดขายก็เลยปังมากเลยใช่ไหม
ครับเดี๋ยวย้ำโปรอีกหนึ่งรอบนะครับย้ำโปรอีกหนึ่งรอบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งรับไปเลยสองกระปุกทั้งหมดสี่สิบแคปซูลนะครับในราคาเพียงสามร้อยบาทครับ
อืม
โทรได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับหรือว่า add ไลน์ แอดวิทซีหนึ่งนะครับ วี ไอ ที ซี แล้วก็หมายเลขหนึ่งนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
ด่วนๆเลยนะคะราคานี้อย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นโรงงานมีความการดูแลต้นทุนการผลิตเนาะแล้วไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลาง
อืมค่ะ
ไม่ได้ผ่านพรีเซนเตอร์ มาส่งขายต่อคุณผู้ชมเองเลยเลยทำราคาพิเศษแบบนี้ได้
ใช่ ปกติไม่ได้หรอกเนาะราคาขนาดอย่างเงี้ย
ไม่ได้ นี่ไปซื้อ
ไม่ได้
อืม
ออนไลน์ไม่ได้ราคานี้จริงๆ
ครับ
ใช
คุณผู้ชมวันนี้
ถ้าเป็นไล่โปโซมอนไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ
่ เนาะ
ถ้าวันนี้ไม่โทรพลาดแล้วพลาดเลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรครั้งสุดท้ายนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะคะ หรือว่าทางไลน์นะแอดวิทซีหนึ่งนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ เอาเซตใหญ่ไปเลย บอกทีมงานเก็บเซตใหญ่ไว้ให้เซตหนึ่งนะ
ค่ะ
เดี๋ยวหมด
<laughs>
คุ้มมาก
วันนี้ขอบคุณคุณบี้มาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณ
ๆขอบคุณ
ขอบคุณ
มากค่
นะคะ
นะครับขอบคุณครับขอบ
ะ
ดูแล้วเพลินตาอ่ะช่วงหน้ามา
คุณครับ
เนาะ
เพลินตากันต่อคุณผู้ชมสีสันโซเชียลใครเป็นทาสแมวห้ามพลาด